เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องเล่าเหม็นๆของกษัตริย์ผู้หนึ่งไหมครับ ที่ว่ากันว่าเวลาซึ่งท่านได้ขนขบวนรถเสด็จไปไหนเนี่ย มันก็จะมีกลิ่นเหม็นคาวปลาตามไปอย่างมากเลยนะครับ จากการที่ท่านเนี่ยได้เอารถขนปลาคันใหญ่ เข็นไปตามเรื่อยๆ ดังนั้นแหละกลิ่นเหม็นมันก็เลยลอยตุตุไปตลอด แต่ว่าชาวบ้านก็พูดอะไรไม่ได้ไง เพราะว่าขบวนเสด็จดังกล่าวนะครับ มันเป็นขบวนเสด็จขององค์ฉินสือหว่างหรือว่าจิ๋นซีฮ่องเต้ผู้ที่เป็นจักรพรรดิองค์แรกของเมืองจีนนะครับ คือถ้าบ่นหรือว่าด่าอะไรไปนี่หัวหลุดออกจากบ่าอย่างแน่นอนนะครับผมหากแต่ว่าเรื่องที่น้อยคนไม่รู้เลยก็คือไอ้จริง ๆ แล้วกลิ่นเหม็นคาวที่มาจากขบวนเสด็จอันนี้นะมันไม่ใช่แค่กลิ่นจากปลาอย่างเดียวนะ แต่ว่ามันเป็นกลิ่นศพขององค์จักรพรรดิด้วยครับ อ้าวโอ้ my god แล้วจิ๋นซีฮ่องเต้ไปเกี่ยวอะไรกับกลิ่นคาวปลาล่ะ หรือว่าถ้าท่านตายไปแล้วเนี่ยจะมีคนเอาท่านมาแห่กันทำไมอยู่นะครับผม หนึ่งในเรื่องที่ประชากรส่วนใหญ่เขาจะให้ความสนใจกันอย่างมากเลยนะครับ ตลอดเวลาไม่ว่าจะยุคไหนก็ตามเนี่ยนะก็คงจะเป็นเรื่องราวซุบซิบของคนในวังกันใช่ไหมครับผมโดยเฉพาะถ้าหากมันเป็นเรื่องราวการตายแบบแปลกประหลาด หรือว่าเหลือเชื่อที่ได้เกิดขึ้นในวังเนี่ยก็ไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าข่าวลือมันจะไหลไปให้ลือให้แซดกันขนาดไหนดังนั้นเอง รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ของเราในวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมากันกับ 3 องค์กษัตริย์ที่ได้ปกครองหลากหลายอาณาจักรชื่อดังหลังจากนั้นก็ได้มีการตายแบบอย่างว่ากันทั้งนั้นเลยนะครับผมเอาเป็นว่าจะมีอะไรกันบ้าง เราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับคนแรกที่แอดได้ค้างเอาไว้เมื่อกี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องราวขององค์จักรพรรดิกลิ่นคาวปลาหรือว่าจิ๋นซีฮ่องเต้นั่นเอง คือชื่อจิ๋นซีฮ่องเต้เนี่ยแอดจำเป็นจะต้องอธิบายไม่ได้ว่าท่านเป็นใครคือหลายๆ คนก็คงจะรู้หมดแล้วนะอ่ะแต่เดี๋ยวอธิบายให้หน่อยก็ดีเหมือนกัน ก็คือฉินซื่อหวางหรือว่าจิ๋นซีฮ่องเต้ผู้นี้นะครับ ท่านก็เป็นบุคคลที่ชาวจีนเนี่ยจะนับถืออย่างมากเลย เนื่องจากว่าท่านนะครับจะเป็นบุคคลผู้แรกที่สามารถรวบรวมดินแดนจีนที่แบบกระจัดกระจายเป็นก๊กเป็นเหล่าต่างๆเนี่ยให้มาเป็นจีนอันเดียวกันได้นะครับ หลังจากนั้นท่านก็ได้สถาปนาตนเองขึ้นมาเป็นจักรพรรดิองค์แรกของจีนเลยครับผม ซึ่งหลังจากที่ท่านได้ครองราชย์แล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณความดีงามของท่านมากนะครับ เพราะว่าท่านเนี่ยก็ดูแลทั้งด้านการศึกษาการเมืองปฏิรูปเศรษฐกิจหรือว่าการเกษตรอะไรเนี่ย มันก็ได้เติบโตขึ้นมาแบบก้าวกระโดดเลยแหละครับผมและที่สำคัญก็คือไอ้กำแพงเมืองจีนเนี่ยแหละ ที่ถึงแม้ว่าจิ๋นซีฮ่องเต้ผู้นี้จะไม่ใช่คนที่ริเริ่มสร้างกำแพงเมืองจีนขึ้นมานะครับ เพราะแต่เดิมเนี่ยกำแพงเมืองจีนมันจะเป็นลักษณะแบบ กำแพงของแต่ละเผ่านะครับที่ก็ได้สร้างป้องกันเผ่าตัวเองบ้างสร้างกระจัดกระจายไปตามแต่ละแห่งไม่ได้ติดกันจินซีฮ่องเต้เนี่ยก็เลยมีไอเดียว่าไหนๆเรารวบเมืองจีนได้ทั้งแผ่นแล้วเราก็มาต่อกำแพงของหลากหลายเผ่าเนี่ยให้มันเป็นหนึ่งอันเดียวกันเลยก็เลยเชื่อมต่อกันหมดเพื่อที่จะปกป้องผู้บุกรุกรานจากทางเหนือนะครับและนั่นแหละกำแพงเมืองจีนก็เลยได้เกิดขึ้นมาเลยนะครับคือเห็นไหมว่าคุณงามความดีที่องค์จินซีได้ทำไว้กับเมืองจีนเนี่ยมันมีเยอะขนาดไหนนะครับแล้วก็เยอะจนกระทั่ง องค์ฮ่องเต้จินซีเนี่ยก็คงจะเห็นว่า ถ้าหากข้าจากไปเนี่ยคนจีนคงจะอยู่ไม่ได้อะไรประมาณนั้นละมั้งนั่นแหละครับในเวลาต่อมาท่านก็เลยได้เกิดเรื่องราวหนึ่งที่หมกมุ่นอย่างมากขึ้นมาเลยนั่นก็คือ การสรรหาวิธีที่จะทำให้ตนเองเนี่ยมีอายุได้ยืนยาวนะครับผมคือสมัยนั้นเนี่ยถ้าใครมีวิธีอะไรที่แบบองค์จักรพรรดิถ้าลือทำอย่างนี้นะลือจะเป็นอมตะนะจักรพรรดิรับไว้หมดเลยนะครับเปเงินให้คนกลุ่มนั้นแบบเอาเท่าไหร่ไปไม่อั้นเลยขออย่างเดียวขอให้ข้าเนี่ยมีอายุได้ยืนยาวแล้วก็ไม่มีวันตายนะครับจนถึงกระทั่งมีเรื่องราวครั้งหนึ่งเป็นเรื่องราวกำเนิดประเทศญี่ปุ่นนะครับที่เขาก็ว่ากันว่ามันได้มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เขาอยากจะหลบหนีการปกครองอันเข้มงวดของกษัตริย์คือไม่อยากอยู่และแผ่นดินจีนซีอยากจะไปหาแผ่นดินอะไรใหม่แต่จะออกไปเนี่ยมันก็ยากลำบากนะครับผม พวกเขาก็เลยได้คิดแผนอันหนึ่งขึ้นมาครับก็คือไปหลอกกษัตริย์ว่าเนี่ยข้าเคยได้ยินมาว่าดินแดนอันห่างไกลนะมันได้มีภูเขานางอายอยู่คือถ้าภูเขานั้นแบบอารมณ์ดีๆก็จะโผล่ขึ้นมาให้เห็นแต่ถ้าภูเขาอารมณ์ไม่ดีเนี่ยก็จะหายวับไปนะครับที่เขาว่ากันว่าไอยาอายุวัฒนะนั้นเนี่ยมันได้ซ่อนอยู่ตรงภูเขานั้นนั่นแหละซึ่งเอาจริงๆแล้วไอ้ภูเขาที่ว่าเนี่ยมันก็คือภูเขาไฟฟูจินะครับที่แบบพอวันไหนอากาศดีๆเนี่ยภูเขาไฟฟูจิก็จะเปิดใช่ไหมแต่ถ้าแบบมีหมอกเมิกอะไรลงเนี่ยหมอกก็จะมาบังภูเขาจนมองไม่เห็นจนเกิดเป็นตำนานเรื่องแบบนี้ขึ้นมานั่นแหละ ไอ้กลุ่มคนที่อยากจะหนีจากการปกครองของจินซีฮ่องเต้นะครับก็เอาเรื่องนี้ไปเม้าท์มอยกับกษัตริย์ว่าเนี่ยถ้าท่านนะทุ่มตังให้ข้าแบบซื้อเรือต่อเรืออะไรให้เนี่ยเดี๋ยวพวกเราอ่ะจะไปขนเอายาอายุวัฒนะจากไอ้ภูเขาไฟนางอายนั้นน่ะกลับมาให้องค์จักรพรรดิเองและนั่นแหละจักรพรรดิจินซีนะครับก็ได้เชื่อในคำบอกเล่าของไอ้คนพวกนั้นอย่างเต็มเหตุเลยเปตังไปเลยจ้าจะไปก็ไปได้เลยแต่พอพวกนั้นมันไปเสร็จมันก็ไม่กลับมาเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าขำๆอันหนึ่งที่บอกว่าองค์จักรพรรดิเนี่ยได้หมกมุ่นกับการอยากจะเป็นอมตะขนาดไหนแบบที่ไม่สนใจจะคิดหน้าคิดหลังอะไรเลยหรือว่าอีกเรื่องหนึ่งที่อันนี้เนี่ยมันจะนำมาซึ่งการตายของพระองค์นะครับนั่นก็คือ แผนการในการใช้ยาแขนงวิเศษนั่นเองที่ตอนนั้นน่ะก็ว่ากันว่าองค์จักรพรรดิจินซีนะครับก็ไม่รู้ว่ามันไปได้ตำรามาจากหมอไหนนะที่มันก็ได้เขียนไว้ว่าให้องค์จักรพรรดินะครับได้ดื่มตัวยานี้ทุกวันแล้วท่านเนี่ยจะอายุวัฒนะซึ่งตัวยาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย แปะจิ้วหรือเหล้าขาวพังบิกหรือน้ำผึ้งและสารประหลอดซึ่งอันนี้แอดก็ไม่รู้ว่าภาษาจีนแต้จิ๋วเขาเรียกว่าอะไรนะที่ถ้าใครรู้นะก็ช่วยเม้นมาด้านล่างหน่อยก็ดีเหมือนกันนั่นแหละครับก็เอาของ3อย่างเนี้ยผสมกันไปแล้วก็ดื่มไปทุกๆวันนะครับผม ซึ่งคนจีนโบราณเนี่ยเขาก็จะเหมือนเชื่อว่าไอสารประหลอดซึ่งมันเป็นเหล็กที่แบบไหลๆได้ลื่นๆได้มีสีเงินๆอะไรแบบเนี้ยมันน่าจะใช้รักษาโรคได้นะครับก็ด้วยหน้าตาที่มันดูเหมือนของวิเศษอะไรแบบนั้นใช่ไหม นั่นแหละองค์จักรพรรดินะครับพอได้ยินมาแบบนี้เนี่ยก็ผสมยาแล้วก็กรึบกรึบกรึบดื่มขึ้นทุกวันอย่างไม่ขาดสายเลย หากแต่เราในปัจจุบันเนี่ยก็คงจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าไอสิ่งที่เรียกว่าสารประหลอดเนี่ยมันร้ายแรงขนาดไหนนะครับผมก็คือถ้าเราได้ดื่มไปโดสเยอะๆเนี่ยเราไม่ใช่แค่จะเอ๋อเหรอหรือสมองตายพูดไม่ได้นะหากแต่ว่ามันจะไปทำลายทั้งระบบประสาทเราจนทำให้เราซีม่องเท่งไปได้เลยนั่นแหละซึ่งว่ากันว่ากว่าที่องค์ฮ่องเต้จินซีท่านจะทราบเรื่องนี้ได้นะครับมันก็เป็นตอนที่ร่างกายของพระองค์น่ะทรุดโทรมแบบกู่ไม่กลับแล้วอะคือบางทีก็แบบลุกขึ้นเป๋เดินอะไรไม่ได้บ้างหรือจะจับอะไรเนี่ยมือท่านก็ยังไม่มีแรงเลยนะครับจนในที่สุดองค์จินซีฮ่องเต้ก็ต้องนอนเป็นผักหาคนมาแบกหามแต่ละครั้งแต่ละคราเลยทีเดียวแต่ว่าท่านก็ยังไม่อยากตายแบบไม่งามยังไงล่ะคือเหมือนกับช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องเล่าว่าตอนที่องค์ฮ่องเต้จินซีเนี่ยรู้ตัวว่าท่านกำลังจะไปนะครับ ท่านก็ได้ทรงไปประพาสอยู่ทางแถบเขตตะวันออกของเมืองจีนซึ่งก็ห่างจากเสียนหยางซึ่งก็เป็นเมืองหลวงในยุคของท่านมากเลยนะจักรพรรดิก็เลยกลัวว่าถ้าหากท่านตายไปแล้วมีคนทราบข่าวมาเนี่ยเดี๋ยวมันต้องมีคนลุกขึ้นมาก่อกบฏอย่างแน่นอนเพราะว่าท่านไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ ดังนั้นเององค์จินซีฮ่องเต้ในตอนนั้นเนี่ยก็เลยเรียกพวกข้าราชการคนสนิทมากระซุบกระซิบเลยว่าเอางี้ถ้าหากตอนที่เจ้ากำลังขนข้ากลับเข้าเมืองหลวงอยู่แล้วมันดันมีเสียงตุ้งตึงตึงตึงออกมาจากร่างข้านะก็อย่าประกาศให้ใครรู้ว่าข้าเนี่ยได้ซีม่องแล้วแต่ให้เจ้าเนี่ยได้หามร่างที่ตายของข้ากลับเข้าไปยังเมืองหลวงก่อนคือสร้างละครตบตาเหมือนกับว่าข้าเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นั่นแหละให้แต่งตัวข้าให้เต็มยศทำทีทำท่าเอาของอะไรมาถวายมารายงานเรื่องบ้านเมืองให้ข้าฟังทุกวันเลยซึ่งในเวลาต่อมาเรื่องราวมันก็เป็นจริงตามที่องค์กษัตริย์จินซีฮ่องเต้ได้บอกนะครับก็คือในระหว่างที่ท่านกำลังถูกขนกลับในเมืองแบบที่นอนเป็นผักขยับอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยท่านก็ตายขึ้นมากลางทางซะงั้นนะครับผมไอ้พวกขุนนางต่างๆที่ได้โดนสั่งงานเอาไว้ก่อนหน้านั้นนะก็ทำตามที่องค์กษัตริย์บอกเลยครับจัดการแต่งหน้าเอาเสื้ออะไรมาเปลี่ยนให้องค์กษัตริย์ทำเหมือนกับว่ากษัตริย์มีชีวิตแล้วก็พยายามแห่ขบวนเนี่ยกลับไปให้ถึงเมืองหลวงให้ได้เร็วที่สุดไงแต่ทว่าเพื่อนๆประเทศจีนนะมันไม่ใช่ประเทศเล็กๆนะมันใหญ่มากไอการที่จะเดินจากทางตะวันออกจีนกลับไปยังเมืองหลวงขององค์จักรพรรดิซึ่งก็คือเสียนหยางในยุคนั้นได้เนี่ยก็ว่ากันว่ามันจะต้องใช้เวลาเป็นแรมเดือนกันเลยทีเดียวนะและเพื่อนๆคิดดูสิว่า ไอการแบกศพในยุคที่มันไม่มีฟอร์มาลีนแล้วบวกกับตอนที่ช่วงจักรพรรดิได้ตายไปเนี่ยมันดันเป็นหน้าร้อนอีกกลิ่นมันเนี่ยจะเหม็นบันเทิงขนาดไหนนะครับแล้วถ้ามันเหม็นกลิ่นศพแบบนี้เนี่ยคนก็ต้องรู้หมดใช่ไหมครับว่ากษัตริย์ตายไปแล้วนั่นแหละครับในเวลาต่อมามันก็เลยมีพวก คนสนิทขององค์ฮ่องเต้เนี่ยเขาพยายามจะคิดแผนการกลบกลิ่นนี้ขึ้นมาครับก็คือเวลาที่เขาจะแห่ฮ่องเต้เดินไปทางไหนเนี่ยมันก็จะมีการเอารถขนปลาไปด้วยเลยเป็นกระบุงนะครับให้แบบเต็มกระบะทั้งคันเลยเพื่อที่อีกกลิ่นเหม็นคาวปลาหรืออาจจะเป็นกลิ่นเหม็นเน่าจากปลาได้เนี่ยมันจะไปกลบกลิ่นศพของฮ่องเต้ให้หมดนะครับผมซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นจริงยังไงแอดก็ไม่รู้นะเพราะว่ากลิ่นศพกับกลิ่นคาวปลานี่มันก็ไม่น่าจะใช่กลิ่นเดียวกันปะแต่ว่าไปแอดก็ไม่เคยได้กลิ่นศพมาเหมือนกันนะก็นั่นแหละครับส่วนอีกตำนานหนึ่งที่ว่ากันว่ายังเป็นปริศนาเกี่ยวกับจิ๋นซีฮ่องเต้จนถึงทุกวันนี้เลยนะนั่นก็คือเรื่องราวสุสานของพระองค์นั่นเองครับที่ถึงแม้ทุกวันนี้เนี่ยผู้คนจะทราบกันถึงที่ตั้งสุสานของจิ๋นซีฮ่องเต้แล้วนะว่าอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ไอ้ข้างๆกับสุสานทหารดินเผาเวลาที่เราไป search ภาพท่องเที่ยวเมืองจีนนั่นน่ะ เขาสร้างอยู่ข้างๆนั้นเลยนะครับหากแต่ว่ามันก็ไม่มีใครเลยที่กล้าบุกเข้าไปในสุสานของจิ๋นซีฮ่องเต้นะครับเนื่องจากมันจะมีเรื่องเล่าว่าในสุสานแห่งนี้เนี่ยเขาจะมีการสร้างกับดักอะไรกันไว้มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบค่ายกลที่มีปืนหน้าไม้ยิงเข้ามาหรือว่าของอะไรที่จะแบบมาฟาดเราเมื่อเราได้เข้าไปเหมือนในหนังอินเดียนาโจนส์เนี่ยแหละหากแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนเขากลัวมากที่สุดคือกลัวจนไม่กล้าเปิดประตูสุสานเข้าไปเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของธารน้ำปรอทนั่นเองหรือว่าไอ้สิ่งที่ทำให้องค์ฮ่องเต้นะได้ตายนั่นแหละครับผมก็ว่ากันว่ามันเนี่ยมีการเอาปรอทนะครับมาใส่ไว้ในสุสานของจิ๋นซีฮ่องเต้อย่างเยอะมากด้วยคือเยอะมากขนาดที่ว่าถ้าใครเปิดประตูเข้าสู่ศาลฮ่องเต้ไปแล้วเนี่ยก็จะโดนพิษจากปรอทนะพุ่งเข้ามาทำให้สิ้นชีพได้ในระยะเวลาไม่นานเลยนะครับผมซึ่งตอนแรกเนี่ยคนก็คิดว่าเรื่องราวเหล่านี้มันจะเป็นเรื่องที่โม้มอยแต่งเติมขึ้นมาหรือเปล่าแต่ว่ามันก็มีพวกนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาได้เอาเครื่องตรวจวัดสารปรอทไปวัดบริเวณรอบๆสุสานขององค์กษัตริย์คือแค่ขนาดรอบๆสุสานยังไม่ได้เข้าไปนะก็ว่ากันว่ามันมีค่าตัวเลขของสารปรอทนะพุ่งขึ้นมามากจริงๆครับนั่นแหละเขาก็เลยทายกันว่าข้างในนั้นนะมันต้องมีสารปรอทอยู่เยอะดังที่ตำนานได้กล่าวเอาไว้เลยแต่ว่าอันนี้เราก็ไม่รู้อีกนะว่ามันเป็นเรื่องที่มันได้แต่งขึ้นมาของรัฐบาลจีนเพื่อที่เขาแบบไม่อยากให้คนเข้าไปเปิดสุสานอะไรแบบนั้นหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าเราก็ต้องรอกว่าไม่รู้อีกกี่ร้อยกี่พันปีนะครับกว่าปริศนาเนี่ยจะไขได้ดังเช่นเรื่องของกษัตริย์องค์ต่อมานะครับที่ว่ากันว่านู้นท่านก็ได้ตายไปกว่าหลายพันปีแล้วแต่ไอ้ความลับเรื่องการตายของท่านเนี่ยมันก็เพิ่งจะมาเผยในยุคของเราๆนี่เองนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของแม่หญิงตายไม่งามหรือว่าฟาโรห์แฮตเชปซุตฟาโรห์หญิงเพียงไม่กี่องค์ของอียิปต์นะครับ ซึ่งเรื่องราวของฟาโรห์หญิงท่านนี้เนี่ยก็ว่ากันว่ามันจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่อื้อฉาวมากเลยในแผ่นดินอียิปต์นะด้วยเหตุซึ่งเธอได้ขึ้นมาเป็นฟาโรห์หญิงเนี่ยก็ว่ากันว่ามันเกิดมาจากความบ้าอำนาจของพระนางนะครับคือเหมือนกับตอนที่พระราชผัวของนางเนี่ยได้จากไปนะครับพระนางแฮตเชปซุสหรือว่าฟาโรห์หญิงองค์นี้เนี่ยก็ไม่อยากจะสละตำแหน่งราชินีไปกลายเป็นพระพันปีแล้วก็ให้ลูกเนี่ยได้ขึ้นมาครองบัลลังก์เป็นฟาโรห์องค์ต่อไปเงี้ยเนื่องจากว่าลูกคนนั้นเอาจริงๆเนี่ยก็ไม่ใช่ลูกที่แท้ๆของพระนางนะเป็นลูกของผัวนางกับเมียอื่นครับหรือในวงเล็บลูกเลี้ยงนั่นแหละนางก็เลยแบบไม่อยากจะเสียอำนาจไปเลยดังนั้นพระนางจะทำยังไงล่ะครับพระนางก็เลยใช้ข้ออ้างแบบที่ซูสีไทเฮาแห่งเมืองจีนเนี่ยได้เคยใช้มาเลยก็คือ อ้างว่าลูกเลี้ยงของนางในตอนนั้นเนี่ยยังเล็กอยู่ยังไม่สามารถขึ้นมาปกครองอะไรในวังได้ดังนั้นเองนางเนี่ยก็เลยจะขอมาเป็นผู้ว่าราชการแทนองค์ฟาโรห์ก็แล้วกันนะก็คือแบบให้ฟาโรห์ก็ครองตำแหน่งฟาโรห์ไปเดี๋ยวนางเนี่ยจะจัดการเรื่องบ้านเมืองอะไรต่อเลยถ้าใครมีเรื่องอะไรจะมาแจ้งนะ ก็ต้องมารายงานให้นางทราบก่อนเพื่อที่นางจะได้อนุมัติก็คือนางก็กุมอำนาจไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับแต่ก็เหมือนกับว่าในเวลาต่อมานะครับพระนางแฮตเชปซุสเนี่ยก็จะยังไม่พอใจกับระบบนี้อยู่ดีครับคือจะให้ตัดสินใจเรื่องนี้อยู่หลังม่านไม้ไผ่หรือว่าจะต้องทำอะไรผ่านฟาโรห์เป็นขั้นตอนยุบยับเนี่ยมันช้ามันไม่ทันใจเธอครับในเวลาต่อมาแม่นางแฮตเชปซุสก็เลยได้ไปกระตุกมงกุฎออกจากฟาโรห์เลยหลังจากนั้นก็เอามงมาลงตนเองแต่งตั้งให้ตนเองเป็นฟาโรห์หญิงเลยนะครับผม นอกจากนั้นนะครับพระนางก็ยังได้มีการสั่งให้คนเนี่ยได้สร้างรูปปั้นพระนางเป็นแบบฟาโรห์ผู้ชายด้วยคืออันนี้ถ้าหากใครได้ไปดูยังสุสานพระนางแฮตเชปซุสนะครับก็จะเห็นว่ามันมีรูปปั้นฟาโรห์รูปหนึ่งที่ดูเผินๆก็เหมือนเป็นฟาโรห์ชายมีเครานะครับแต่แบบหน้าของฟาโรห์เนี่ยจะดูหวานเป็นพิเศษเลยซึ่งเอาจริงๆแล้วฟาโรห์คนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับมันก็คือพระนางแฮตเชปซุสเองนั่นแหละที่ก็ต้องเอาภาพบุรุษเพศน่ะมาแปะเข้าในตัวเองเพื่อที่จะเหมือน PR หรือโฆษณาชวนเชื่อในการปกครองอียิปต์นะครับซึ่งข้อดีอย่างหนึ่งของพระนางก็คือถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนบ้าอำนาจไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่าผลงานที่เธอได้ทำในยุคซึ่งเธอได้ปกครองเนี่ย พระนางก็ทำได้ไม่เลวเลยทีเดียวคือว่ากันว่าช่วงการปกครองของฟาโรห์หญิงผู้นี้นะจะเป็นยุคที่อียิปต์เนี่ยได้เฟื่องฟูมากสุดๆยุคหนึ่งเลยไม่ว่าจะทั้งทางเศรษฐกิจการเกษตรการศึกษาอะไรนะครับก็ว่ากันว่าเธอทำได้ดีไม่แพ้กับผู้ชายเลยหากแต่ว่า อยู่ๆมานะครับก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับแม่นางแฮตเชปซุสเนี่ยก็ตายลงอย่างปริศนาแล้วลูกเลี้ยงของนางที่เหมือนกับจะโดนนางควบคุมอยู่ตอนนั้นนะครับก็ได้ขึ้นมาครองตำแหน่งฟาโรห์อีกครั้งหลังจากนั้นก็เริ่มลบประวัติทำลายทุกอย่างอะไรที่มันเกี่ยวกับตัวของแม่นางแฮตเชปซุสน่ะไปอย่างเยอะแยะเลยครับ ซึ่งเมื่อเราได้ฟังเรื่องราวแบบนี้มาเนี่ยเราก็น่าจะพออนุมานได้ใช่ไหมครับว่าที่ลูกเลี้ยงได้ทำไปเนี่ยก็คงเพราะลูกเลี้ยงไม่พอใจกับการกระทำของนางที่อยู่ๆก็ได้มาแย่งอำนาจอะไรของเขาไปจนทำให้ตนเองต้องเสียเวลาชีวิตในการเป็นฟาโรห์ไปส่วนหนึ่งลูกเลี้ยงเนี่ย ก็เลยอาจจะลักลอบฆ่าแม่เลี้ยงของตนเองแล้วก็แย่งตำแหน่งฟาโรห์ให้กลับคืนมานะครับผมซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่คนเขาเชื่อกันมาอยู่นานมากคือเชื่อกันมากว่าหลากหลายพันปีเลยนะครับจนกระทั่ง เมื่อไม่กี่ร้อยปีที่ผ่านมานี้เองครับมันก็ได้เกิดเรื่องราวหักมุมในคดีนี้ขึ้นครับก็คือจริงอยู่แล้วว่าลูกเลี้ยงของแฮปเชปซุสเนี่ยก็อาจจะไม่ชอบพออะไรพระนางบ้างนะครับผมเขาก็เลยมีการลบเลือนประวัติศาสตร์ของฟาโรห์หญิงผู้นี้ไปหากแต่ว่า ไอการฆาตกรรมที่แท้จริงเนี่ยมันกลับไม่ใช่ลูกเลี้ยงของพระนางที่ทำครับแต่มันกลับเป็นตัวของพระนางแฮปเชปซุสเองมากกว่าที่ได้ทำให้ตนเองนั้นม่องไปนะครับผมคืออันนี้เนี่ยเหมือนกับตอนที่เขาได้ไปขุดเจอหลุมศพของพระนางแฮปเชปซุสใช่ไหมเขาก็จะมีการเอามัมมี่ของนางเนี่ยแหละมาผ่าดูร่างมาชันสูตรอะไรกันนะครับแล้วก็พบว่าตรงมัมมี่ของแฮปเชปซุสเนี่ย มันจะมีความเป็นโรคอะไรต่างๆที่คนปัจจุบันเรียกว่ามันจะเป็นโรคของคนเมืองอยู่เยอะมากนะครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นโรคเบาหวานโรคความดันหรือว่าโรคอ้วนเนี่ยแหละครับผมเนื่องจากไอ้เส้นหลอดเลือดของมัมมี่แม่นางนะก็ว่ากันว่ามันจะถูกบรรจุไปด้วยไขมันเนี่ยตีบตันเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าหุ่นที่แท้จริงของพระนางแฮปเชปซุสเนี่ยมันจะไม่ใช่หุ่นที่ผอมเพรียวแบบในรูปปั้นนะแต่ว่ามันจะเป็นหุ่นที่ทรงพระเชฟบะนะครับคือพระนางเนี่ยก็อาจจะกินจุกินเยอะอะไรก็ได้แต่พอจะทำรูปปั้นตนเองก็เหมือนกับคนยุคนี้แหละก็มักจะใช้พวกแอปเอิบอะไรในการแต่งนะครับยุคสมัยนั้นนางก็เลยไปสั่งให้คนทำรูปปั้นแบบอ่ะทำให้ฉันดูผอมกว่าตัวจริงนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าไอ้โรคเหล่านี้ที่แม่นางเป็นเนี่ยก็ว่ากันว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ฆ่าพระนางแฮปเชปซุสโดยตรงหรอกแต่จากผลการชันสูตรนะครับก็บอกว่ามันน่าจะเกิดขึ้นมาจากตัวยาตัวหนึ่งครับที่พระนางแฮปเชปซุสเนี่ยน่าจะใช้ทาผิวกายเป็นประจำเลยเนื่องจากแม่นางแฮปเชปซุสนะครับก็จะเป็นโรคสะเก็ดเงินหรือว่าพวกกากเกลื่อนอะไรพวกนี้อยู่เป็นประจำเลยนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วไอ้โรคนี้เนี่ยมันเป็นโรคที่ธรรมดามากเลยสำหรับราชวงศ์อียิปต์นะครับคือเป็นกันแทบทุกคนเลยเนื่องจากว่าราชวงศ์อียิปต์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีนิสัยในการ กินตับคนในครอบครัวกันเองครับก็คือเอากับน้องเอากับพี่ป้าน้าอาอะไรกันหมดนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้กรรมพันธุ์ของพวกราชวงศ์อียิปต์เนี่ยมันผิดเพี้ยนไปซึ่งกรรมพันธุ์ของราชวงศ์พระนางเนี่ยก็คือจะเป็นโรคกากเกลื่อนหรือเป็นโรคสะเก็ดเงินอะไรอย่างเงี้ยขึ้นอยู่บ่อยๆเนี่ยแหละพวกเขานะครับก็เลยจำเป็นจะต้องหาโลชั่นหรืออะไรสักอย่างมาทาตามผิวตามตัวให้มันได้หายคันนะครับผมและหนึ่งในตัวยายุคนั้นที่แม่นางแฮปเชปซุสชอบใช้อย่างมากนะครับก็คือเจ้าสารเคมีสีดำๆที่มีชื่อว่า tar นั่นเองครับ TAR นะครับซึ่งว่ากันว่าเมื่อเอามาทาทีไรปุ๊บนะอาการคันของพระนางนะครับก็จะถูกบรรเทาลงทันทีเลย หากแต่ว่าไอ้เจ้าตัวสารที่มีชื่อว่าทาร์เนี่ยถ้าหากใครเรียนรู้เรื่องราวทางการแพทย์มาหน่อยนะครับเราก็น่าจะคุ้นๆกันใช่ไหมครับว่าทาร์เนี่ยมันเป็นคำเดียวกันกับสารเคมีที่ได้อยู่ในพวก ทาบาโคหรือพวกบุหรี่ยาสูบอะไรเลยนะครับนั่นแหละครับเมื่อนางได้เอาสารชนิดที่มันก่อมะเร็งเนี่ยมาทาอยู่ตรงตัวหลายๆหลายๆปีนะครับมันก็ไปทำให้แม่นางแฮปเชปซุสเนี่ยเกิดอาการมะเร็งกระดูกขึ้นครับที่ก็กัดกินไปจนสุดท้ายพระนางก็อยู่ไม่ได้แล้วก็ม่องไปในที่สุดส่วนเรื่องราวที่ลูกเลี้ยงของพระนางแฮปเชปซุสพยายามจะลบประวัติของพระนางให้ออกไปจากสารระบบในที่สุดนะครับมันก็อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญที่ได้เกิดขึ้นหลังจากนั้นนะครับก็คือจริงๆแล้วลูกเลี้ยงเนี่ยก็แค้นใจพระนางอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้โหดร้ายถึงขนาดไปกดปุ่ม shutdown พระนางทิ้งไงแต่ในพระนางตายไปแล้วก็ลบประวัตินางทิ้งซะเลยหมั่นไส้มานานแล้วขอสักทีเหอะแต่ถ้าว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ตายทุลักทุเลเท่ากับองค์กษัตริย์ในต่อมานะครับนั่นก็คือเรื่องที่3จงแดกสินบนของเจ้าเข้าไป ถ้าหากเพื่อนๆถามแอดว่าแอดตั้งแต่ที่แอดได้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์โหดๆ dark ๆอะไรมาเนี่ยนะแอดว่า ประวัติศาสตร์พวกเชื้อพระวงศ์ของชาติไหนมันเป็นประวัติศาสตร์ที่โหดสลัดมากที่สุดเลยแอดก็ตอบได้อย่างมั่นใจแบบไม่ต้องคิดเลยก็คือประวัติศาสตร์ของพวกชาวโรมันนั่นเองนะครับผมเนื่องจากว่าไม่รู้ทำไมนะใครที่มันได้ขึ้นมาเป็นจักรพรรดิของโรมันเนี่ย2 ใน 3นะครับก็ต้องดวงไม่ดีตายไปแบบอนาถทั้งนั้นเลยคือถ้าไม่โดนลอบฆ่าเนี่ยมันก็จะมีความอันเป็นไปอะไรแปลกๆกษัตริย์เป็นบ้าอะไรไปบ้างอย่างนี้หรือว่าพ่อแม่พี่น้องทรยศกันอยู่เนืองๆเลยนะครับผมแต่ถ้าหากให้แอดเลือกคนที่แบบได้ตายอย่างทุลักทุเลมาที่สุดแล้วก็ไม่สมกับความเป็นกษัตริย์นะครับก็คงจะเป็นองค์จักรพรรดิโรมันที่มีนามว่าวาเลเรียนเนี่ยแหละที่ท่านนะครับก็ได้ขึ้นมาครองราชย์ในยุคซึ่งโรมันเนี่ยนับได้เลยว่าปั่นป่วนแบบใช้ได้กันเลยทีเดียวล่ะคือไม่ว่าจะมีการบุกจากพวกดินแดนอื่นๆเศรษฐกิจของจักรวรรดิไม่ดีหรือว่ามีการตบตีกันภายในเองเนี่ยยุคนี้โรมมีหมดนะครับ แต่ยังไม่พอพอหลังจากที่ท่านวาเลเรียนผู้นี้ได้ขึ้นมาเป็นจักรพรรดิแห่งโรมันใช่ไหมครับท่านก็ยังได้มาซ้ำเติมความชีช้ำของชาวโรมันในยุคนั้นอีกด้วยการปกครองที่แบบโหดสลัดแล้วก็ว่ากันว่ามันจะเป็นยุคที่มีการสั่งฆ่าพวกคริสเตียนเป็นจำนวนมากเลยนะครับคือมันจะมีการนำเอาเซนต์ดังๆหรือว่านักบุญของพวกชาวคริสต์คาทอลิกเนี่ยมาเจียนหัวอยู่อย่างหลากหลายเลยซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะบาปกรรมที่เขาได้ไปฆ่านักบุญอะไรเยอะแบบนี้หรือเปล่านะในเวลาต่อมานะครับจักรพรรดิผู้นี้เนี่ยก็ต้องเจอกับเรื่องใหญ่เลย ก็คือตอนนั้นเองมันเหมือนกับจะมีอาณาจักรห้าวเป้งอาณาจักรหนึ่งอะที่ได้บุกเข้ามาตบตีกับทางโรมันนะครับซึ่งก็คืออาณาจักรของพวกเปอร์เซียนั่นเอง ที่ก็ว่ากันว่าในตอนนั้นทางเปอร์เซียก็ได้มีการมาตบกับจักรพรรดิวาเลเรียนในสนามรบเนี่ยแหละหลังจากนั้นก็จับตัวจักรพรรดิองค์นี้ไปเป็นเชลยศึกอะไรได้นะครับซึ่งในระหว่างที่วาเลเรียนได้ถูกจับตัวไปเป็นเชลยศึกเนี่ยท่านก็ได้รับการเหยียดหยามต่างๆนานามากมายจนกระทั่งดูเป็นจักรพรรดิแบบกากๆไปเลยอะอย่างเช่นถูกบังคับให้เป็นที่รองพระบาทหรือที่รองตีนเนี่ยแหละจากจักรพรรดิเปอร์เซียนะครับแบบเวลาที่จักรพรรดิเปอร์เซียจะขึ้นมาใช่ไหมม้ามันสูงเกินไปเขาจะทำยังไงล่ะอ่ะไปเรียกไอ้จักรพรรดิโรมันที่โดนจับมาเป็นเชลยแล้วกันจกหัวเอามันมาทำท่าในท่าคลานนะครับหลังจากนั้นกษัตริย์เปอร์เซียเนี่ยก็จะเหยียบหลังขึ้นไปแล้วก็ปีนขึ้นมานะครับหรือท่านจักรพรรดิโรมันผู้นี้เนี่ยก็จะโดนถมถุยเหยียดหยามนานาจากพวกข้าราชบริพารอะไรของสำนักเปอร์เซียกัน จนกระทั่งเหมือนกับจักรพรรดิโรมันผู้นี้ท่านก็ทนไม่ไหวนะครับอยากจะไถ่ตนเองไปเป็นไทปลดตัวเองจากการเป็นเชลยศึกอะไรเลยท่านก็เลยเดินเข้าไปหาองค์กษัตริย์เปอร์เซียเลยครับด้วยเหรียญทองอย่างมากเลยบอกกษัตริย์เปอร์เซียข้าน่ะไม่จะเป็นเชลยศึกละเจ้าอยากจะได้ตังค์อยากจะได้ทองอะไรเท่าไหร่นะบอกข้ามาเลย ข้าเนี่ยมีให้ท่านได้หมดหากแต่จักรพรรดิเปอร์เซียเมื่อได้ยินข้อเสนอมาแบบนี้นะครับก็เบ้ปากมองบนแล้วก็บอก เองนี่ไม่เห็นอยู่แล้วว่าบัลลังก์ที่ข้านั่งเนี่ยมันก็ทำมาจากทองทั้งนั้นเลยพระราชวังของข้าก็มีทองโออาแล้วไงล่ะข้าจะต้องไปขอทองคำอะไรจากพวก จักรพรรดิโรมันกากๆนะ เอาอย่างนี้แล้วกันถ้าหากเจ้าอยากหลุดจากการเป็นเชลยศึกมากเนี่ยเดี๋ยวข้าจะปลดปล่อยเจ้าไปก็ได้แล้วก็คืนเหรียญทองให้หมดเลยฮะจริงเหรอจริงสิแต่ว่าจะปลดปล่อยให้เจ้าเนี่ยได้ไปอยู่กับเทพซุสนะก็คือเมื่อพูดจบนะครับทางกษัตริย์เปอร์เซียเนี่ยก็ได้เรียกให้ทหารองครักษ์อะไรต่างๆเนี่ย จับจักรพรรดิโรมันผู้นี้ไว้เลยหลังจากนั้นก็เตรียมหม้อหล่อทองคำอันหนึ่งขึ้นมานะครับเอาทองคำที่จักรพรรดิโรมันเนี่ยเสนอจะให้ทั้งหมดไปต้มหลอมกันจนกลายเป็นทองร้อนๆนะครับหลังจากนั้นก็แหกปากจักรพรรดิโรมันขึ้นมาแล้วก็เอาทองทั้งหมดร้อนๆนี่หล่อเข้าไปในปากจักรพรรดิโรมันผู้นั้นจนท่านต้องดิ้นแบบ แล้วก็ตายไปแบบทรมานทุเรศทุลังมากนะครับผมเรื่องราวของท่านเนี่ยได้ถูกบันทึกในฐานะของจักรพรรดิโรมันผู้ตายแบบทุลักทุเลอย่างที่สุดเลยนะครับหากแต่ว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันมีประเด็นให้เราได้ชวนคิดอยู่อย่างหนึ่งนะว่า มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เป็นความจริงเสีย 100% นะเพราะไอ้เรื่องราวการเอาทองหล่อเข้าปากขององค์จักรพรรดิโรมันนะครับก็ว่ากันว่ามันเป็นบันทึกที่มีเขียนอยู่แค่ในพวกของคริสเตียนน่ะแล้วอย่างที่บอกใช่ไหมว่าตอนแรกๆซึ่งจักรพรรดิองค์นี้ท่านได้ขึ้นมาครองราชย์ท่านได้ทำอะไรครับท่านก็สังหารพวกคริสเตียนไปเป็นจำนวนมากใช่ไหมมันก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเรื่องราวการนำเอาทองมาต้มลงท้องจักรพรรดิเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แต่งเติมเสริมไข่เข้าไปของพวกชาวคริสต์ในภายหลังนะครับผมซึ่งนักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็เชื่อไปในแนวนั้นด้วยนะหากแต่ว่าไอ้เรื่องการตายโดยเอาทองร้อนๆหล่อเข้าไปในปากแบบนี้นะครับก็ว่ากันว่ามันก็เป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งเกมหรือภาพยนตร์อะไรต่อมาเนี่ยเขาเอามาทำเป็นฉากสยองขวัญในสื่อบันเทิงเลยแหละครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นพวก Game of Thrones น่ะที่ถ้าหากใครเคยดูฉากหนึ่งนะมันจะมีฉากซึ่งเขาแบบต้มเอาทองร้อนๆน่ะไปลาดใส่กัน จนกระทั่งเชลยศึกได้สีม่องเท่งไปนะครับก็ว่ากันว่ามันเป็นแรงบันดาลใจจากการตายอันทุลักทุเลของจักรพรรดิโรมันผู้นี้นั่นแหละครับซึ่งถ้าหากใครรู้สึกว่าเรื่องที่แอดเล่าเนี่ยมันยังไม่ได้โหดสลัดสุดๆหรือว่ารู้อะไรที่เด็ดไปกว่าแอดนะครับก็สามารถมาเม้นบอกกันได้ด้านล่างเด้อที่เดี๋ยวถ้าเรื่องราวน่าสนใจจริงๆเนี่ยแอดจะจับมารวบรวมแล้วก็เล่ากันให้ฟังแบบม่วนๆอย่างนี้อีกนะครับหรือถ้าใครมี fan art เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและเราก็จะพยายามทยอยลงกันให้ครบทุกคนนะคือแบบก็ส่งกันมาเยอะจริงๆนะครับขอโทษด้วยที่ลงช้าเด้อแต่เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับบ๊ายบาย